สวัสดีครับวันนี้มาพบกับผมอีกแล้วนะครับวันนี้ผมจะมาทดลอง ไฟดูดโทรศัพท์ iPhone นะครับ มาดูกันว่ามันดูดยังไงครับ เวลาเราชาร์จแบตเราเล่นโทรศัพท์มันจะ เวลาเรามือไปจับมันจะดังแป๊บๆนะครับเวลาสัมผัส ที่คลิปก่อนหน้านี้ผมเคยสอนนะครับให้ใช้ตัวนี้นะครับ ห้ามเอามือจับโดยตรงครับ เวลาเราจะเช็คไฟว่าดูดไม่ดูดนะครับ ถ้ามันดูดเราก็จะนี่มันจะไม่มือเราก็จะกำมาก็จะไม่เกิดอันตรายครับแต่เมื่อเรากำอย่างนี้ครับเวลาดูดมือเรากดไป อาจจะทำให้เกิดอันตรายได้นะครับ นี่นะครับ เรามาดูกันนะครับเนี่ยผมจะเช็คให้ดูก่อน ที่มันดูดแป๊บๆนะครับ ผมเคยทำคลิปก่อนหน้านี้แล้วนะครับ มาดูนะครับเห็นไหม เห็นไฟไหมครับขอโทษทันทีนะครับเห็นไฟไหมครับ เห็นไหมที่มือผมเห็นไหม เห็นไหมครับน่ะ เห็นไหม ดูนะครับเห็นไหม เห็นที่มือผมไหมเห็นไหมครับเห็นไหมไฟจะอ่อนนะฮะไฟจะอ่อนนะครับเห็นไหมครับ ดูที่มือผมนะเห็นไหม เนี่ย เห็นไหม เดี๋ยวผมจะลองสลับปลั๊กนะครับ มันจะหายหรือเปล่านะครับบางคนบอกว่าสลับปลั๊กมันก็หายนะครับ เดี๋ยวผมจะลองมาสลับดูนะครับ นี่ครับ สลับจากด้านนี้หมุนมาด้านนี้นะครับ ดูนะครับ เราลองมาวัดดูนะครับ ลองปิดก่อนนะครับ ไหนมีไฟเหมือนเดิมนะครับ บางคนก็หายนะครับ แล้วแต่เครื่องนะครับ เห็นไหมครับ เห็นไหมมีไฟนะครับมีไฟ บางจุดก็ไม่มีนะครับเห็นไหม บางจุดก็มีเนี่ยมีเริ่มมีแล้วเห็นไหมครับ นะครับเริ่มมีแล้วเห็นไหม เห็นไหม เห็นไหมครับ จะอ่อนนะครับ อ่อนนะครับ เห็นไหม เดี๋ยวผมจะลอง เปลี่ยนที่ชาร์จใหม่ครับสายชาร์จใหม่แล้วก็ อะแดปเตอร์ใหม่นะครับผมเพิ่งซื้อมาใหม่สดๆร้อนๆนะครับ นี่นะครับ เนี่ย อะแดปเตอร์หัวแล้วก็สายชาร์จนะครับเดี๋ยวเรามาเปลี่ยนกันดูนะครับ แกะดูครับ ผมซื้อมาของใหม่เลยนะครับผมของใหม่เลยของแท้นะครับผมบอกว่าของแท้690นะครับ690นะ ราคา690นะครับ นี่ อะแดปเตอร์นะครับเดี๋ยวผมเก็บกล่องก่อนนะครับ มาดูนะครับ เสียบ ถอดปลั๊กครับ อันนี้สายใหม่นะครับสายเก่าเดี๋ยวถอดออกนะครับ อันนี้คือสายใหม่เลยนะครับมาดูกันนะครับว่ามันจะดูดหรือเปล่าครับดู ดูปิดนะครับ เหมือนไฟจะแรงกว่าเดิมด้วยนะครับเห็นไหม เห็นไหมนะเห็นไหม เห็นไหมครับ บางจุดก็ไม่มีครับเห็นไหม จะรอบบางจุดเนี่ยเห็นไหม แรงกว่าเดิมนะครับเนี่ย ไม่รู้เกิดจากอะไรครับเห็นไหมแรงกว่าเดิมเลยเห็นไหม เดี๋ยวผมจะมาลอง ใช้มิเตอร์วัดไฟดูนะครับ มิเตอร์วัดไฟดูนะครับ ว่าไฟมาเท่าไหร่ นี่ครับผมใช้มิเตอร์นะครับ ปรับไปที่600 โวลต์กระแสสลับนะครับดูนะครับ แล้วเรามาดูก่อนว่า เส้นนี้นะครับตรงไหนเป็นนิวตันเป็นลายนะครับจากปลั๊กนะครับ อันนี้เป็นลายนะครับ อันนี้เป็นนิวตันเดี๋ยวผมจะจิ้มดูนะครับใช้มิเตอร์วัดไฟดูนะครับว่าไฟมาที่โทรศัพท์เรากี่โวลต์นะครับ นี่นะครับเห็นไหมเห็นมือผมไหมเห็นไหมครับเนี่ย นะครับจับที่นี่ครับจิ้มดูนะครับ ดูที่มิเตอร์นะครับ80 โวลต์นะครับ บางจุดก็30นะครับ อันนี้ที่หัวน็อต20 โวลต์นะครับ80 โวลต์นะครับ79 โวลต์ครับตัวนี้ วัดรอบๆนะครับ รอบๆโทรศัพท์เห็นไหม บางจุดก็ไม่มีนะครับบางจุดก็30 โวลต์นะครับเห็นไหม นี่ครับ นี่ครับ80นี่ เรารู้สึกได้ครับ80 โวลต์นะครับเนี่ยเห็นไหม70 โวลต์นะครับ ถึงมันไม่เป็นอันตรายต่อชีวิตแต่มันก็อันตรายนะครับเวลาเราชาร์จเล่นนะครับ เดี๋ยวผมจะ เอาสายดินมาต่อลองดูนะครับ สายนี้คือสายดินนะครับสายดินที่ผมต่อมาจากดินนะครับหลักดินนะครับ เนี่ย เดี๋ยวผมจะมาจี้ดูนะครับ อยู่นะ ตอนนี้ เห็นไหมมีไฟเห็นไหมมือผมมีไฟเห็นไหม มันจะสายดินจี้ดูนะครับ หายครับเห็นไหมมันรั่วลงดินแล้วนะครับเห็นไหมเอาออกเห็นไหม เห็นไหมครับเนี่ยเห็นไหม นี่ครับ นะเห็นไหม นี่ครับ ที่มัน หัวน็อตที่มันรั่วนะครับ เห็นไหมครับ สังเกตมือผมดีๆนะครับ เนี่ย มันรั่วลงดินไปแล้วนะครับไฟที่เราต่อสายดินนะครับ มองมือออกเห็นไหม ดูนะ เห็นไหมครับ ใครมีวิธีแก้ไขช่วยคอมเมนต์ มาด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ผมทดลองให้ดูแค่นี้นะครับ สรุปคือเปลี่ยนปลั๊กก็ไม่หาย เปลี่ยนสายชาร์จก็ไม่หายนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ ฝากกดติดตามให้ผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ